สวัสดีครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง ความเงียบคือการแก้แค้นที่ดีที่สุดนะครับ คนจำนวนมากเชื่อว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุด ก็คือการสร้างความเสียหายให้กับคนที่ทำผิดต่อพวกเขา คนที่สร้างสิ่งที่ไม่ยุติธรรมต่อพวกเขา หรือว่าคนที่ทำร้ายพวกเขานะครับ คนที่เชื่อแบบนี้มักจะได้รับแรงหนุนจากพายุแห่งความโกรธแค้น ความอาฆาตพยาบาท แล้วก็ตกอยู่ในความปรารถนาอันมืดมนของการแก้แค้นนะครับ ทัศนคติที่ว่าจะต้องแก้แค้นอย่างรุนแรง สาหัส และสาสม มักจะนำไปสู่วงจรของการหมกมุ่นอยู่กับการคิดเชิงลบ ส่งผลให้เกิดความเจ็บปวด และก็ความเสียหายมากขึ้น กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าวงจรอุบาทอย่างหนึ่งนะครับ ที่เข้าไปแล้วหลุดออกมาได้ยาก ในภารกิจตอบโต้เพื่อทำลายล้างศัตรู แต่ละคนอาจจะพบว่าตัวเองนั้นติดอยู่ในวังวนแห่งความขมขื่น และความเสียใจที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ อย่างไรก็ตามก็ยังมีทางเลือกอื่นให้เลือกนอกจากการตอบโต้อย่างรุนแรง นั่นก็คือการใช้ความเงียบเป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้แค้นนะครับ การเลือกความเงียบแทนที่จะใช้ความรุนแรงในการแก้แค้น อาจจะเป็นหนึ่งในการตอบสนองที่ปลอดภัยแล้วก็ทรงพลังที่สุดนะครับ แล้วก็ยังช่วยให้คนสามารถที่จะไตร่ตรอง เยียวยาจิตใจ แล้วก็ฟื้นฟูชีวิตให้กลับมาดีได้นะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันว่าการเลือกความเงียบแทนการมุ่งพยายามตอบโต้หรือว่าทำลายอย่างรุนแรง สามารถนำไปสู่การเสริมพลังที่แท้จริงให้กับตัวเรา และสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับตัวเราได้อย่างไรนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ฟังคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆทุกคลิปในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคลิปไหนมีประโยชน์รู้สึกชอบ อยากจะอ่านทวนซ้ำเนื้อหาของคลิปในรูปแบบของ Ebook หรือว่าไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งการอ่านจะช่วยเพิ่มความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะบอกความต้องการขอรับไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ จะขอ อี พี ใดก็ได้สูงสุดท่านละ สาม อี พี นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะอ่านทุกคลิปให้ครบถ้วนก็สามารถที่จะฟังวิธีการได้จากตอนท้ายสุดของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านจากคำอธิบายคลิปด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้นะครับ เพราะอะไรความเงียบคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด เหตุผลข้อที่หนึ่ง ความเงียบทำให้คุณมีวุฒิภาวะและสร้างความสุขสงบภายในตัวคุณเองนะครับ ความเงียบนั้นช่วยให้คุณไตร่ตรองตัวเองได้ดี และช่วยให้คุณเติบโตขึ้น เมื่อคุณต้องเจอกับผลพวงของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ การเดินทางสู่ความเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ จะเริ่มด้วยบทสนทนาภายใน การยอมรับว่าคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคุณ ได้ก่อให้เกิดความทุกข์ ความเสียใจ ความรู้สึกถูกทรยศหักหลัง ทำให้เกิดอันตราย หรือว่าความเสียหายร้ายแรงต่อคุณนั้น มันถือเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับ การยอมรับนี้ไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่ว่ามันเป็นการเข้าใจบทบาทของคุณในการเล่าเรื่องราวชีวิตของคุณ การรู้และเข้าใจว่าคุณยอมรับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แม้คุณจะทำดีที่สุดแล้ว มันเป็นก้าวแรกสู่การเยียวยาจิตใจของคุณนะครับ การให้ความสำคัญกับปฏิกิริยาตอบโต้และสิ่งที่คุณทำแทนที่จะให้ความสำคัญกับการกระทำของคนที่ทำร้ายคุณมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับมันหมายถึงการรับรู้ถึงช่วงเวลาที่คุณมองข้ามบทที่คนอื่นเขียนให้คุณเล่นแล้วก็ตัดสินใจจะตอบโต้ด้วยวิธีการที่สงบ ความเงียบนั้นไม่ใช่การตำหนิตัวเองแต่ว่ามันคือการตระหนักรู้ในตัวเอง การทำแบบนี้คุณสามารถป้องกันสถานการณ์ที่คล้ายกันที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นและความรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณจะแสดงปฏิกิริยาออกไปจะมีความเกี่ยวพันกันนะครับเมื่อคุณยอมรับว่าอดีตไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้คุณก็จะปลดปล่อยตัวเองจากห่วงโซ่แห่งความเสียใจและความรู้สึกผิด การปลดปล่อยนี้จะเป็นรากฐานที่สำคัญของความสงบภายในของคุณนะครับ การสร้างความสงบสุขให้กับตัวเองคือการให้อภัยตัวเองมันเป็นการเข้าใจว่าคนทุกคนทำผิดพลาดได้และข้อผิดพลาดอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ได้กำหนดว่าคุณจะต้องเป็นแบบนั้นคุณจะต้องเป็นแบบนี้หรือเป็นไปตามที่คนอื่นต้องการให้คุณเป็น คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดอยู่ในชีวิตของคุณและถึงแม้พวกเขาจะทำลายบางส่วนภายนอกของคุณได้แต่ไม่มีใครทำลายภายในของคุณได้คุณมีความยืดหยุ่นคุณปรับตัวได้เก่งและคุณกำลังเดินทางเพื่อสร้างชีวิตของคุณขึ้นมาใหม่ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การคาดหวังความสมบูรณ์แบบในทันทีแต่ว่ามันคือความก้าวหน้าที่คุณจะค่อยๆสร้างมันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติคนมากมายที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จและคนที่มีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ใช้ความเงียบและการใคร่ครวญเพื่อให้ตัวเองเติบโตและพบความสงบภายในตัวเอง หลังจากช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายสับสนหรือทุกข์ทรมาน ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเนลสันแมนเดลา หลังจากถูกจำคุกเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี แมนเดลาก็ถูกปล่อยตัวและปรากฏตัวขึ้นทำหน้าที่ของเขาต่อไปอย่างไร้ร่องรอยของความโกรธเกรี้ยวและความอาฆาตพยาบาท เขาใช้เวลาที่ถูกคุมขังเพื่อไตร่ตรองชีวิตของเขาการกระทำของเขาและความมุ่งมั่นต่อความยุติธรรมอย่างลึกซึ้ง ช่วงเวลาแห่งความเงียบงันของเขากลายเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตส่วนตัวของเขาอย่างลึกซึ้งทำให้เขาให้อภัยคนที่ทำร้ายเขาและเขานำแอฟริกาใต้ไปสู่การปรองดองและความสามัคคี ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของมาลาลายูซัฟไซนักเคลื่อนไหวสาวชาวปากีสถานซึ่งถูกกลุ่มตาลิบันยิงเพราะว่าสนับสนุนการศึกษาของเด็กหญิง ในระหว่างการพักฟื้นมาลาลาต้องอดทนในความเงียบเป็นระยะเวลาหนึ่ง ในขณะที่เธอต่อสู้เพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอีกครั้งครั้งนี้ทำให้เธอได้ไตร่ตรองถึงภารกิจของเธอและค่านิยมที่เธอยืนหยัดเพื่อมัน การคิดใคร่ครวญในช่วงเวลานี้ทำให้เธอมีความมุ่งมั่นมากขึ้นและเธอก็กลายเป็นคนที่สนับสนุนด้านการศึกษาและสิทธิมนุษยชนที่ทรงพลังมากขึ้น จนได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี สองพัน สิบสี่ มหาตมะคานธี ผู้นำขบวนการสันติวิธีเพื่อเอกราชของอินเดีย ได้เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงพลังของความเงียบและการใคร่ครวญ คานธีเป็นที่รู้จักจากการฝึกปฏิญาณตัวอย่างเงียบๆ เขาใช้ช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อไตร่ตรองการกระทำของเขา มีสมาธิในหลักการของเขา และเชื่อมโยงตัวเองกับภายในของเขา การปฏิบัติตัววิธีนี้ทำให้เขารักษาความมุ่งมั่นต่ออหิงสาและความจริง แม้จะเผชิญกับความทุกข์ยากสุดขีดก็ตาม เอลิซาเบธ กิลเบิร์ต ผู้แต่งเรื่อง Eat Pray Love หลังจากการหย่าร้างอันแสนเจ็บปวด กิลเบิร์ตเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง เดินทางไปยังอิตาลี อินเดีย และอินโดนีเซีย ระหว่างที่เธออยู่ในอินเดีย เธอใช้เวลาหลายเดือนในการทำสมาธิเงียบๆ โดยไตร่ตรองถึงการกระทำในอดีตของเธอ และทางเลือกต่างๆที่นำเธอไปสู่การหย่าร้าง ช่วงเวลาแห่งความเงียบงันและการใคร่ครวญนี้ ทำให้เธอเปิดใจรับผิดชอบต่อส่วนของเธอที่มีผลทำให้เกิดความล้มเหลวของความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ และท้ายที่สุดก็นำไปสู่การเติบโตและเยียวยาจิตใจของตัวเธอเองอย่างลึกซึ้งอีกครั้งหนึ่ง ตัวอย่างทางประวัติศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการให้อภัยและการยอมรับตัวเองด้วยความเงียบ พบได้ในเรื่องเล่าชีวิตของวิกตอร์ แฟรงโค คนที่รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และจิตแพทย์ ในหนังสือของเขาเรื่อง Man's Search for Meaning แฟรงโคอธิบายว่าแม้ในสถานการณ์ที่น่ากลัวที่สุด เขาค้นพบวิธีให้อภัยคนที่จับกุมและก็คุมขังเขา และสร้างจิตใจที่สงบสุขในความทุกข์ทรมานของเขาได้อย่างไร ความเงียบของเขาระหว่างถูกจำคุกทำให้เขาสามารถไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งและพัฒนาปรัชญาในการค้นหาความหมายในทุกประสบการณ์ของชีวิต ไม่ว่าจะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม เรื่องราวของโอปราห์วินฟรี เธอต้องทนทุกข์ทรมานในวัยเด็กที่เต็มไปด้วยการทารุณกรรมและการถูกทอดทิ้ง ตลอดหลายปีของการบำบัด การไตร่ตรองตัวเอง และความเงียบสงบ โอปราห์ให้อภัยคนที่ทำร้ายเธอ และให้อภัยตัวเองสำหรับความรู้สึกผิดหรือความโกรธแค้นที่เธอเคยเก็บเอาไว้ การเดินทางสู่การยอมรับและการให้อภัยทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้มากที่สุดในโลก การเยียวยาจิตใจเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป มันคือการปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกถึงความเจ็บปวด ความโกรธ และความโศกเศร้า อารมณ์เหล่านี้มีอยู่จริง และการประมวลผลมีความจำเป็นสำหรับการที่คุณจะก้าวไปข้างหน้า ความเงียบจะช่วยคุณในกระบวนการนี้ เหมือนความเงียบจะจัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้คุณที่ไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกและสิ่งรบกวนสมาธิ ในความเงียบคุณจะได้ยินความคิดและอารมณ์ของคุณได้อย่างชัดเจน นำไปสู่ความเข้าใจและการเยียวยาจิตใจตัวเองที่ดีขึ้น โทมัส เมอร์ตัน เป็นพระ เป็นนักเขียน และเป็นนักถือสันโดษ ที่รู้จักกันในด้านจิตวิญญาณอันลึกซึ้ง และชีวิตแห่งการใคร่ครวญ เมอร์ตันใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในความเงียบและสันโดษ เขามีงานเขียนมากมายที่ได้รับการยอมรับ รวมถึงอัตชีวประวัติอันโด่งดังของเขา The Seven Storey Mountain กล่าวถึงหัวข้อเรื่องของความศรัทธา สันติภาพ และความยุติธรรมทางสังคม ผลงานของเมอร์ตันเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับไม่ถ้วนในการแสวงหาแนวทางชีวิตที่ลึกซึ้งและใคร่ครวญตัวเองมากขึ้นโดยเน้นถึงความสำคัญของความสงบภายในและการไตร่ตรองตัวเอง เขาได้แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความเงียบอันลึกซึ้งในฐานะเส้นทางสู่การเติบโตและความเข้าใจทางจิตวิญญาณผ่านทางชีวิตพระอันเงียบสงบของเขา โดยสรุปความเงียบนั้นเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังในการเดินทางสู่ความเป็นคนที่สำเร็จยิ่งใหญ่และมีความสงบภายใน ด้วยการปล่อยให้ตัวเองคิดไตร่ตรองรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำให้อภัยและเยียวยาจิตใจตัวเองคุณจะเปลี่ยนความเงียบให้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอันยิ่งใหญ่ ตัวอย่างผู้คนที่สำเร็จและมีอิทธิพลมากมายแสดงให้เห็นว่าด้วยความเงียบแต่ละคนสามารถที่จะเอาชนะความท้าทายที่ลึกซึ้งที่สุดสร้างชีวิตใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นและยืดหยุ่นมากขึ้นไม่ว่าจะผ่านความเงียบของการถูกจองจำการทำสมาธิหรือการใคร่ครวญส่วนตัวเส้นทางสู่ความสงบสุขนั้นปูด้วยช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรองอย่างเงียบสงบและการเติบโตอย่างลึกซึ้ง เหตุผลข้อที่สองความเงียบช่วยให้คุณต่อสู้กับตัวตนภายในของคุณเพื่อเลือกความสงบสุขให้อยู่เหนือความต้องการแก้แค้นอย่างแข็งกร้าว แรงกระตุ้นในการแก้แค้นเป็นการตอบสนองตามธรรมชาติของมนุษย์ที่มีต่อการทรยศและความเจ็บปวด เป็นปฏิกิริยาที่ขับเคลื่อนโดยการต้องการความยุติธรรมและความปรารถนาที่จะทวงคืนอำนาจกลับคืนมา อย่างไรก็ตามการแก้แค้นนั้นมักนำไปสู่วงจรของการคิดลบและความเจ็บปวดที่เพิ่มมากขึ้น ในทางกลับกันความเงียบสงบเป็นหนทางสู่การเสริมอำนาจและความสงบสุขที่แท้จริง เมื่อคุณเลือกความเงียบสงบมากกว่าการแก้แค้นเท่ากับคุณกำลังเลือกที่จะวางตำแหน่งตัวเองให้อยู่เหนือสถานการณ์ ทางเลือกนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนอ่อนแอแต่มันแสดงถึงความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ คนที่ปล่อยตัวเองให้หมกมุ่นอยู่กับการคิดและหาวิธีตอบโต้อย่างรุนแรงอาจจะอ่อนแอมากกว่าเสียด้วยซ้ำ เพราะว่าพวกเขาปล่อยให้ตัวเองพ่ายแพ้ต่ออารมณ์รุนแรง การเลือกที่จะเงียบก่อนเพื่อคิดไตร่ตรองมันแสดงให้เห็นว่าคุณควบคุมอารมณ์และการกระทำของคุณได้ ช่วงแรกหลังจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษสิ้นสุดลงมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่รุนแรง ความโกรธการทรยศและความเจ็บปวดสามารถที่จะบดบังการตัดสินใจที่ดีและผลักดันแต่ความปรารถนาที่จะแก้แค้น มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ผู้ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากมหาตมะคานธีเป็นคนนำกระบวนการสิทธิพลเมืองของอเมริกาโดยมุ่งมั่นที่จะไม่ใช้ความรุนแรงแม้จะต้องเผชิญกับการต่อต้านที่โหดร้ายความรุนแรงและการโจมตีส่วนตัว แต่ลูเทอร์คิงก็เลือกเส้นทางแห่งสันติภาพ ความเงียบของเขาเมื่อเผชิญกับความเกลียดชังไม่ใช่เพียงการนิ่งเฉยแต่เป็นจุดยืนเชิงกลยุทธ์และทรงพลังในการต่อต้านกับความอยุติธรรม แนวทางของลูเทอร์คิงนำมาซึ่งความก้าวหน้าที่สำคัญในการต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองและทิ้งมรดกแห่งความเข้มแข็งที่ยั่งยืนผ่านสันติภาพ เอลิซาเบธ สมาร์ท เป็นนักเคลื่อนไหวด้านความปลอดภัยเด็กและนักเขียนชาวอเมริกัน ซึ่งได้รับความสนใจในระดับชาติ หลังจากที่ถูกลักพาตัวจากบ้านของเธอในเมืองซอลต์เลกซิตี้ รัฐยูทาห์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในขณะที่อายุ สิบสี่ ปี เธอถูกจับกุมเป็นเวลา เก้า เดือนโดยผู้ที่ลักพาตัวเธอ เธอทนต่อการทารุณกรรมอันน่าสยดสยองก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือหลังจากนั้น สมาร์ทเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่การรักษาจิตใจของตัวเอง และการสร้างสรรค์ประโยชน์มากกว่าการแก้แค้นคนที่คุมขังและทารุณกรรมเธอ เธอก่อตั้งมูลนิธิเอลิซาเบธสมาร์ทส่งเสริมโครงการความปลอดภัยของเด็ก และฟื้นฟูสำหรับคนที่ตกเป็นเหยื่อของการลักพาตัวและการละเมิด เรื่องราวความยืดหยุ่นของเธอและการใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการเสริมพลังและช่วยเหลือคนอื่น เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน เธอยังคงช่วยเหลือคนอื่นให้ฟื้นคืนชีวิตของตัวเอง และค้นพบความเข้มแข็งหลังจากเหตุการณ์บอบช้ำทางจิตใจผ่านการทำงานของเธอ หากผ่านไประยะหนึ่ง หากคุณยังคงรู้สึกถึงความอยากที่จะแก้แค้น นั่นแสดงว่าจำเป็นต้องมีการไตร่ตรองและใคร่ครวญภายในตัวเองมากขึ้น นี่ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่มันเป็นขั้นตอนหนึ่งในกระบวนการเยียวยาจิตใจ หมายความว่ามีอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขที่ต้องให้ความสนใจและใส่ใจ ในบริบทนี้ความเงียบจะทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการไตร่ตรองตัวเองและประมวลผลทางอารมณ์ของคุณ คนในประวัติศาสตร์อีกคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างของพลังแห่งการไตร่ตรองและการทำงานภายในก็คือนักบุญฟรานซิส หลังจากชีวิตวัยรุ่นที่สับสนอลหม่านและการถูกจองจำระหว่างสงคราม เขาได้เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง นักบุญฟรานซิสเลือกชีวิตแห่งความเงียบและการไตร่ตรองตัวเอง พบกับความสงบสุขและกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนน้อมถ่อมตนและการให้อภัย การใคร่ครวญที่ลึกซึ้งภายในของเขานำไปสู่มรดกแห่งความเห็นอกเห็นใจและการช่วยเหลือผู้คน ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนจำนวนนับล้าน ติช นัทฮัน ปรมาจารย์ลัทธิเซนชาวเวียดนาม หลังจากประสบกับความน่าสะพรึงกลัวของสงครามเวียดนาม ติช นัทฮันได้เลือกเส้นทางแห่งความสงบและการเจริญสติ คำสอนของท่านเน้นถึงความสำคัญของความเงียบและการไตร่ตรองภายใน เพื่อรักษาและเปลี่ยนแปลงความทุกข์ จากผลงานของท่าน ผู้คนนับไม่ถ้วนได้เรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง และเลือกความสงบสุขให้อยู่เหนือการแก้แค้น การเลือกความสงบสุขคือการต่อสู้กับตัวตนภายในของคุณอย่างต่อเนื่อง ต้องใช้ความพยายามอย่างมีสติเพื่อเปลี่ยนความสนใจจากการมุ่งเป้าเอาเวลาและพลังงานของคุณไปจดจ่อกับคนที่ทำร้ายคุณ ไปสู่การมุ่งเป้าเอาเวลาและพลังงานของคุณไปใช้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของตัวคุณเอง ความเงียบช่วยในเรื่องนี้โดยการสร้างพื้นที่ที่คุณสามารถประมวลผลอารมณ์ของคุณ โดยไม่มีการรบกวนจากภายนอก ช่วยให้คุณห่างไกลจากอิทธิพลที่เป็นพิษและมุ่งความสนใจไปที่เส้นทางของการรักษาจิตใจของคุณเอง แฮร์ริเอต ทับแมน ชาวอเมริกัน เป็นนักรณรงค์เลิกทาสและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งเป็นที่รู้จักอย่างดีจากบทบาทของเธอในการทำงานใต้ดิน สร้างเครือข่ายที่ช่วยให้ทาสชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน ได้หลบหนีไปสู่อิสรภาพในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ทับแมนเกิดมาเป็นทาสในราวปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ในรัฐแมริแลนด์ และได้หลบหนีในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า และต่อมาได้ทำภารกิจมากมายเพื่อช่วยเหลือทาสคนอื่นๆ ซึ่งนำพวกเขาไปสู่ความปลอดภัยและเสรีภาพในรัฐทางตอนเหนือและแคนาดา วิธีของทับแมนมักจะเกี่ยวข้องกับความเงียบและความลับในการเอาชนะนายทาสและหลีกเลี่ยงการจับกุม ความสามารถของเธอในการไม่พูดถึงแผนการและการเคลื่อนไหวของเธอ มีความสำคัญอย่างยิ่งในการหลบเลี่ยงการตรวจจับ และนำทางผู้คนจำนวนมากไปสู่อิสรภาพได้สำเร็จ ความเงียบของทับแมนเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่ปกป้องทั้งตัวเธอและคนที่เธอช่วยเหลือ ทำให้เธอสามารถฟื้นชีวิตของเธอและช่วยเหลือคนอื่นในการทำเช่นเดียวกัน ความพยายามอันกล้าหาญของเธอและความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ต่อความยุติธรรม ทำให้เธอกลายเป็นบุคคลในตำนานในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่น และการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ สุดท้ายแล้วความสงบย่อมให้รางวัลมากกว่าการแก้แค้น การแก้แค้นนั้นอาจจะให้ความพึงพอใจเพียงชั่วคราว แต่ก็ไม่ได้นำไปสู่ความสุขในระยะยาว ความสงบสุขนำมาซึ่งความพึงพอใจและอิสรภาพที่ยั่งยืน ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีภาระของความคับข้องใจในอดีต ความเงียบเป็นสะพานสู่ความสงบ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพตัวเองและความรักในตัวเองอันทรงพลัง ชีวิตของแม่ชีเทเรซาเป็นข้อพิสูจน์ถึงผลกระทบที่ยั่งยืนของการเลือกความสงบ แม้จะต้องเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์และความยากลำบาก แต่เธอก็ยังคงนิ่งเงียบต่อหน้าคนที่ว่าร้ายเธอ และมุ่งความสนใจไปที่ภารกิจของเธอ ในการรับใช้คนยากจนและคนป่วย แนวทางที่เน้นสันติภาพของเธอได้รับการชื่นชมจากทั่วโลก และทิ้งมรดกแห่งความเห็นอกเห็นใจ และการรับใช้อย่างไม่เห็นแก่ตัวไว้ให้กับคนทั่วโลกนะครับ ความเงียบนั้นเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการเดินทาง จากการแก้แค้นไปสู่สันติภาพ ด้วยการเลือกความเงียบ ผู้คนมากมายทั้งในประวัติศาสตร์และในยุคปัจจุบัน ได้แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งอันยิ่งใหญ่และการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง การเลือกความเงียบสงบให้อยู่เหนือการแก้แค้น จะนำไปสู่การสร้างพลังที่แท้จริง และความพึงพอใจที่ยั่งยืน ความเงียบในความเรียบง่ายอย่างลึกซึ้งนั้น ปูทางไปสู่การเยียวยาจิตใจ การเคารพตัวเอง และชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า โดยปราศจากโซ่ตรวนแห่งความคับข้องใจในอดีต เหตุผลข้อที่สาม ความเงียบเรียกคืนชีวิตของคุณจากโลกของคนที่ทำร้ายคุณ คนบางประเภทที่มักจะทำร้ายคุณ อย่างเช่นคนประเภทที่เป็นคนหลงตัวเอง พวกเขาจะรู้สึกประสบความสำเร็จและมีความสุขด้วยการควบคุมความคิดคุณ และได้รับความสนใจจากคุณ พวกเขาจะบงการและครอบงำคุณเพื่อให้รู้สึกตัวเองนั้นมีพลัง เมื่อคุณตอบสนองกลับไปด้วยความเงียบ คุณจะขัดขวางพลังขับเคลื่อนของพวกเขา ความเงียบทำให้การควบคุมของพวกเขาไม่ได้ผลสำหรับคุณ และเปลี่ยนพลังความสนใจกลับไปอยู่ที่คุณ การไม่โต้ตอบแสดงว่าคุณปฏิเสธที่จะมอบความพึงพอใจที่พวกเขามองหาอยู่ให้กับพวกเขา การขาดปฏิกิริยาโต้ตอบจากคุณ บังคับให้พวกเขาไปมองหาที่อื่น เพื่อให้ตัวเองได้รับความสนใจและควบคุมคนอื่นได้ ความเงียบของคุณทำให้พวกเขาสับสน เพราะว่ามันเป็นคำตอบที่พวกเขาไม่คาดคิดและไม่เคยต้องการ พวกเขารู้สึกประสบความสำเร็จ รู้สึกมีตัวตน และมีความสำคัญจากเรื่องราวดราม่าและความขัดแย้ง ส่วนความเงียบของคุณไม่ได้ให้อะไรแก่พวกเขาเลย การใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในเชิงกลยุทธ์ที่มีประสิทธิผลมากอย่างหนึ่งนั้น ถูกใช้โดยนักปรัชญาสมัยโบราณอย่างเช่นโสกราตีส คุณสมบัติที่ทำให้โสกราตีสเป็นที่รู้จักอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องวิธีการตั้งคำถามเพื่อซักถาม และมักจะนิ่งเงียบเพื่อให้คู่ต่อสู้เปิดเผยความไม่สอดคล้องของตัวเอง โสกราตีสขัดขวางการควบคุมที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามที่จะนำมาใช้กับเขา ความเงียบของเขาไม่ใช่การนิ่งเฉยหรือว่าการไม่รับรู้ แต่เป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลังในการเปลี่ยนพลวัตของการสนทนาและยึดอำนาจกลับคืนมา การเอาชีวิตของคุณคืนกลับมาจากคนที่ทำร้ายหรือว่าควบคุมคุณ หมายถึงการหลุดพ้นจากการบงการของพวกเขา หมายความว่าคุณไม่อนุญาต คุณไม่ยินยอมให้พวกเขาควบคุมอารมณ์และการกระทำของคุณอีกต่อไป ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะอนุญาตโดยไม่รู้ตัว ให้คนที่ทำผิดต่อตัวเองเข้ามาควบคุมตัวพวกเขา ด้วยการไปมีปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างรุนแรง หรือว่าโต้ตอบกลับอยู่ตลอดเวลา ความเงียบเป็นวิธีการเรียกอิสรภาพของคุณกลับคืนมา เป็นการประกาศว่าคุณไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของพวกเขาอีกต่อไป เมื่อคุณเลือกความเงียบ คุณเลือกที่จะมุ่งความสนใจไปที่ชีวิตของคุณเอง คุณทุ่มเทพลังงานไปกับสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ แทนที่จะเสียมันไปกับคนที่นำแต่ความคิดด้านลบมาให้คุณ การเปลี่ยนโฟกัสนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถ ช่วยให้คุณสร้างชีวิตใหม่ตามเงื่อนไขของคุณเอง ความเงียบเป็นขอบเขตและเป็นป้อมปราการ ความเงียบเป็นข้อความที่ชัดเจนว่าคุณจะไม่มีส่วนร่วมในเกมที่เป็นพิษของพวกเขา ช่วยปกป้องคุณจากอันตรายที่จะมีมาเพิ่ม และให้พื้นที่ในการรักษาเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจแก่คุณ ขอบเขตนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ เป็นรูปแบบหนึ่งของการดูแลตัวเอง บทสรุป ความเงียบเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการจัดการกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ มันช่วยให้คุณเติบโต ให้จิตใจคุณมีความสงบสุข และฟื้นฟูชีวิตของคุณ ด้วยการตัดพลังอำนาจของคนที่หลงตัวเองและทำร้ายคุณ แล้วก็มุ่งความสนใจไปที่การพัฒนาตัวเอง ความเงียบจึงกลายเป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้แค้นที่เสริมพลังให้กับคุณโดยไม่ต้องคิดในแง่ลบ ความเงียบเป็นทางเลือกที่เข้มแข็งและรอบคอบที่นำไปสู่การรักษาจิตใจและให้อิสรภาพแก่คุณ ในการเลือกความเงียบ คุณต้องยืนยันความเป็นอิสระ ปกป้องสุขภาพจิต สุขภาพร่างกาย รวมถึงความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเอง และปูทางไปสู่ชีวิตที่ปราศจากอิทธิพลของคนที่เป็นพิษ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ขอฝากสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาของพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากที่จะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ และ Ebook โดยสามารถที่จะขอไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าไฟล์ Ebook แบบยาวๆได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ได้สูงสุดถึง สาม อี พี นะครับ จากทั้งหมดที่มีมากกว่า สามร้อย อี พี แล้วในตอนนี้จะเป็น อี พี ไหนก็ได้ จะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวก็สามารถที่จะเลือกได้ทุก อี พี โดยการเพิ่มเพื่อนที่ Line at unlimited mindset มีสัญลักษณ์ at หรือว่า address นำหน้าด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข อี พี ที่คุณต้องการที่จะขอสคริปต์หรือว่าบทความไปอ่านได้เลยนะครับ โดยหมายเลข อี พี จะอยู่ด้านหลังชื่อของคลิปทุกคลิปนะครับ ผมจะส่งให้คุณฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอด แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากที่จะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook ของทุก อี พี ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีด้วยกัน สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือสมัครเป็นสมาชิกช่องผ่านระบบของ YouTube นะครับ ค่าสมาชิกจะเป็นเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะลงไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นสคริปต์ของคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้วไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ การเป็นสมาชิกก็จะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้ วิธีที่สอง ถ้าอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องเป็นรายปีแบบเหมานะครับ เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ อ่านไฟล์ พี ดี เอฟ อ่าน Ebook ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ จะอัปเดตไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Ebook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีผ่านทาง ไลน์ at unlimited mindset นะครับ ส่งข้อความเข้าไปและทางทีมงานจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ